เวลาที่เราซื้อบ้านมือหนึ่งกับโครงการเปิดใหม่นะคะ การยื่นกู้ซื้อบ้านกับธนาคาร อาจดูไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่โครงการช่วยอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำเอกสาร สัญญาจะซื้อจะขาย รวมทั้งติดต่อยื่นกู้กับธนาคารให้เรา โดยที่ผู้ซื้อเองแทบไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อทำเรื่องยื่นกู้ซื้อบ้านเลยด้วยซ้ำสบายสบายเนาะแต่สำหรับใครที่กำลังมีแผนจะซื้อบ้านมือสองด้วยการขอสินเชื่อบ้านมือสองกับธนาคาร ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะถึงแม้การซื้อบ้านมือสองจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่โครงการช่วยอำนวยความสะดวกให้เหมือนกับการซื้อบ้านมือหนึ่งแต่เราเองก็สามารถดำเนินการในเรื่องต่างๆ ได้ไม่ยาก ส่วนจะต้องทำยังไงนั้น วันนี้ตุ๊กตาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ 1. ตกลงราคากับผู้ขายเพื่อทำสัญญา เมื่อเราเลือกบ้านมือสองที่ถูกใจได้แล้ว เราก็จะต้องดำเนินการติดต่อกับผู้ขาย เพื่อทำสัญญาจะซื้อจะขายบ้านมือสองหลังนั้น ซึ่งในสัญญาจะซื้อจะขายจะต้องมีการระบุราคาที่ได้ตกลงกันไว้ มีการจ่ายเงินมัดจำและเงินส่วนที่เหลือจะชำระเมื่อไหร่ โดยผู้ขายมักจะเป็นผู้กำหนดระยะเวลาของการชำระเงินส่วนที่เหลือค่ะ ซึ่งหากผู้ซื้อไม่สามารถชำระเงินส่วนที่เหลือได้ภายในกำหนด ผู้ขายก็จะมีสิทธิ์ยึดเงินมัดจำไป ส่วนสัญญาจะซื้อจะขาย เราสามารถทำขึ้นมาเอง หรือใช้แบบฟอร์มมาตรฐานที่มีอยู่ โดยดาวน์โหลดได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือจะซื้อจากร้านเครื่องเขียนก็ได้นะคะ และเมื่อทำสัญญาจะซื้อจะขายเรียบร้อยแล้ว ผู้ขายจะต้องให้สำเนาโฉนดที่ดิน เพื่อใช้เป็นเอกสารในการยื่นกู้ต่อไปค่ะ 2. ติดต่อธนาคารเพื่อยื่นขอสินเชื่อบ้านมือสอง การยื่นขอสินเชื่อบ้านมือสองกับธนาคารนั้น เราจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อยื่นขอสินเชื่อบ้านมือสอง ทั้งเอกสารแสดงตน และเอกสารทางการเงินที่แสดงแหล่งที่มาของรายได้ของเรา เช่น สลิปเงินเดือน รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หรือเอกสารตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด พร้อมทั้งจะต้องนำสัญญาจะซื้อจะขาย และสำเนาโฉนดที่ดินที่ได้จากผู้ขายยื่นกับธนาคาร เพื่อให้ประเมินราคาทรัพย์สินค่ะ โดยปกติแล้วธนาคารจะให้วงเงินกู้ไม่เกิน 80% ของราคาซื้อขาย หรือราคาประเมินนะคะ โดยจะเลือกราคาที่ต่ำกว่า ดังนั้นผู้ซื้อควรจะต้องเตรียมเงินของตัวเองไว้อย่างน้อย 20% ของราคาซื้อขายด้วยค่ะ 3. นัดจำนองกับสำนักงานที่ดินเพื่อโอนบ้าน หลังจากผ่านการอนุมัติวงเงินกู้ซื้อบ้านกับธนาคารแล้วนะคะ เราจะต้องแจ้งกับผู้ขายเพื่อนัดวันไปโอนบ้านที่สำนักงานที่ดิน พร้อมจำนองบ้านหลังนั้นต่อให้กับธนาคารเลย เพื่อใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงิน ผู้ขายเองก็จะได้รับเงินจากการขายบ้านทั้งหมดในวันนั้น ซึ่งเท่ากับว่าจะต้องมาสำนักงานที่ดินพร้อมกันทั้ง 3 ฝ่าย ได้แก่ผู้ซื้อ ผู้ขาย และธนาคาร เพื่อทำการโอนบ้าน และจำนองให้เสร็จสิ้นภายในวันเดียวกันค่ะ โดยในวันนั้นก็จะมีการชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวกับการซื้อขายบ้าน การโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินมาเป็นของผู้ซื้อ การจำนองทรัพย์สินให้กับธนาคาร ได้แก่ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือค่าอากรสแตมป์ค่าโอน ค่าจำนอง ซึ่งจะชำระให้กับสำนักงานที่ดินค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆ ส่วนนี้ ผู้ซื้อและผู้ขายควรมีการตกลงกันตั้งแต่วันทำสัญญาจะซื้อจะขายว่า ใครจะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หรือตกลงแบ่งจ่ายกันอย่างไร เช่น ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแบ่งจ่ายกันคนละครึ่งเป็นต้นค่ะ แม้ว่าการซื้อบ้านมือสองจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่โครงการช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ แต่หากเราต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการยื่นขอสินเชื่อบ้านมือสอง เราสามารถสอบถามหรือขอคำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ค่ะ
หากสนใจลงทุนในพูลวิลล่า ทักหาเราได้นะคะ